โอ้ น้อง
โห อุ๊ย เยียะจะอี้บ่ได้เจ้า
มีแฟนหรือยัง
บ่มีเจ้าค่ะ อะหยัง
ชอบอย่างลุงเหรอ
โห ตึงบ่เอาเน่อ อย่างลุงน่ะ
จืด โอ้ยเซน
แล้วก็กิ๋นยาต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
คิงยังมาเนี่ย
อ้าว
โอ้ มีตังใดวะ ลำยงลำไยอะ เซาะซื้อลำไยวะ โอ้ ปุ้นก่ะ ปุ้นลอ เป๋นสวน เป๋นสวนป่ะ ปุ้น แล้วปุ้น ไปเซาะซื้อลำไยก็ปะเจ้าปุ้นเฮ้ย
โอ้ แง่ไหน
โอ้ ใค่อยากกิ๋นกาแฟหั้น ร้านกาแฟซูก้าลิซึม ลุงชัยซื้อหื้อกำมา ซื้อกาแฟ
ห้ามบ่ใจ้มัก
อยากกิ๋นกาแฟ ลุงชัยก็ไปหื้อผมกำกา แหละ
คิงยังบ่ไป แฮมบ่ใจ้มักหรอ
โอ้ ก็ไปกำซื้อกาแฟหื้อกำอะ ก็ขี่รถขึ้นร่องขึ้นร่อง มันอิดมันเหนื่อยเหมือนกั๋น เฮาใค่อยากกิ๋นกาแฟอะ
โอ้
ไปหื้อผมกำ
ไหน ไปกิ๋นเอาตังค์มา
เออ เอาไป
หาก็บ่ใจ้มัก ใจ๊หามาซื้อติ๊กๆ มีกาแฟอะหยังขายบ้างครับ โอ้
อุ๊ย เอาหยังดีเจ้า มีกาแฟ ชา แล้วก็นมเจ้า แล้วก็มีป๋าปายเนาะ น้องเลือกผ่อได้ค่ะ
โอ้ บ่ใค่ได้อะหยังสักอย่างละ ก้าหันน้องเนี่ย อ้ายก็ต๋าเป่งละ อย่างอื่นมีก่อน้อง หื้อจิตใจ๋อ้ายกระชุ่มกระชวย เหมือนอ้ายอายุ 14 มีก่อน้อง
อย่างอื่นมีก้าเนี่ย ลุงใค่กิ๋นก่อ จะเอาก่อ
โอ้ บ่เอา บ่เอา บ่กิ๋นละ โห น้อง
โห อุ๊ย เยียะจะอี้บ่ได้เจ้า
มีแฟนหรือยัง
บ่มีเจ้าค่ะ อะหยัง
ชอบอย่างลุงเหรอ
โห ตึงบ่เอาเน่อ อย่างลุงน่ะ อยู่ได้บ่กี่วันเจ้า
น้องอะหยังบ่มีแฟน สเปคอย่างลุงนี่บ่ชอบเลยอะ
สภาพอย่างอุ๊ยเซาะตี้ไหนก็ตึงมี ซอยต้นไม้ตกลุบๆ ลับๆ เนี่ย
แต๊กา
เออ ก็แต๊นะกา
โอ้ ไอ้ห่านี่ใด หาบอกหื้อไปซื้อกาแฟ ไปได้ไป 2-3 ชั่วโมง หายแซ็บ หาขอเข้าไปตวยหามันก็มา มาไปซื้ออย่างเมินแต๊เมินว่า โห ลุงชัย โอ้ เมินแต๊เมินว่า แล้วกาแฟมีไหน
ก็นี่เหรอ
โอ้
แล้วคิงไปไหน
ก็อยู่หั้นลอ มา
นี่เหรอ
ใก้อะ โอ้ มาเนี่ย ก็จ๋างแจ๊แหะ น้ำแข็งละลายหมด โอ้ บ่มีรสชาติ ไป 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 จะไปผ่อแม่ยายต่อดีกว่า ไป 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 ไป
โอ้ ห้ามบ่ไป ห้ามบ่ไป
ไป
หื้อนั่งอยู่นี่ หื้อนั่งรอคิงนี่ คิงไปผ่อคนเดียว
เออ อันนี้ก็รอนี่ อ้ายไปคนเดียวก็ได้ ไป
โอ้ ใส่ๆ วะ แลงนี่จะเอาป๋าสักหน่อยไปแล้วนะ ไอ้อย่างไอ้เปรี้ยวมันเอากุมารทองตี้ไหนมาไว้ครับ หน้าบ้านหน้าร้าน ยังบ่บอกป้อมันสักกำเฮ้ย เปรี้ยวมานี่เลยลูก
เจ้าป้อ
น้องกึ๊ดอย่างใด เอากุมารทองมาเลี้ยง มันบ่ดีนะ ถ้าน้องเลี้ยงแบบ น้องเอามาไว้หน้าบ้าน มันบ่ใจ้ว่าจะเลี้ยงง่ายๆ เนอะ
โอ้ มันบ่ใจ้ป้อ
ก็หันนั่งหน้าร้านหน้าหยัง
อู้ไปเรื่อย
นั่งหน้าหยัง
อุ๊ย หั้นมาจีบน้องป้อ ไปผ่อเหรอ ไปผ่อ
โอ้ ก็หันตั้งแต่เจ๊า ตั้งป้อมึงไปใส่ๆ แล้วนะ
แม่นนะ ไปจัดก๋านหื้อน้องบ่าเดี่ยวเนี้ย ปะ ปะ เอาไปผ่อ ไปผ่อ
โอ้ ก็นึกว่าเอากุมารทองมาเลี้ยง
อู้ไปเลย เนี่ยป้อ ผ่อเนี่ย อุ๊ย นี่บ่ยอมปิ๊กบ้านน่ะ
โอ้ ก็นึกว่ากุมารทอง ไปว่าซอมบี้ อุ๊ย มานั่งอย่างนี้ ลูกสาวผมจะปิดร้านแล้วเนี่ย
ก็ห้ามมานั่งกิ๋นกาแฟเนี่ย
แล้วกาแฟอุ๊ยมีไหน
มันหมดไปแล้วเหรอ
โอ้ บ่ใจ้ แล้วอุ๊ยบ้านไหนครับ
โอ้
บ้านอุ๊ยอยู่ตี้ไหน
สารภี
แล้วอุ๊ยยังบ่ปิ๊กอ่ะ
เออ เดี๋ยวหื้อปิ๊ก
อุ๊ยก็ปิ๊กได้ละก่ะ มีใผมาฮับครับ มีใผมาฮับก่อ
โอ้ มันตึงมีคนมาฮับ
พอมีคนมาฮับ โอ้ เอ็นดูเนอะ อันนี้น่าเอ็นดูขนาด
ป้อไปส่งเหียปะ
โอ้ ป้อมึงบ่ไปเฮ้ย ขี้คร้านเฮ้ย อันไหน อันซอกตี้หลับตี้นอน ถ้าบ่มีตี้ปิ๊ก เอ้ย ถ้าบ่มีใผมาฮับนะ ไปว่าอั้นว่าอี้เนอะ ถ้าบ่รังเกียจเนอะ นอนกรงหมาผมก็ได้
หื้อไปนอนกรงหมาคิงหยัง
เออ ถ้าบ่รังเกียจ ผมว่าถ้าบ่รังเกียจ ลูกสาวผมน่ะ มันเลี้ยงหมา นอนได้อยู่ก้า
นี่หื้อนอนกับหมากะ
ครับ
กำกึ๊ดคิงแง้ว
ได้อยู่ก้า อุ๊ยก็จะนอนได้อยู่ก้า
บ่ได้
หมวกงามด่ะ ไปซื้อตางใดมาอุ๊ย ไปขอผ่อก่ะ โอ้ ทรงผมผ่อยังบ่ป๊าวหลอดอะ
เออ
อันนี้บ้านไหนก็ครับ บ้านอุ๊ยมีไหน ผมถามมาเลย
สารภี
โอ้ สารภีเปิ้นตัดทรงนี่ตวยกา
เออ คิงใค่ตัดเอา
เออ บ่ใค่ตัดครับ ไป อย่างใดก็ขะใจ๋ออกไปเต๊อะ ลูกสาวผมเปิ้นจะปิดร้านเนอะ
ปิดร้าน
เนาะ
ไป ไปกัน
เออ ไป ไป น้อง
โอ้ ลุงจะได
เบอร์โทรน้องมีก่อ
บ่มี มีก้าเบอร์เกือกเอาวะ
โอ้ อั้นก็ไปละ
เข้าก็จะดีเข้าไปเหี่ยว ไป ปิดร้านน้อง
เจ้า